โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันกับ เอ อาร์ Go Live นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
นะครับ มีนาคมละ ก็มาปลายเดือนแล้วนะครับเนาะก็พอดีสัปดาห์ที่แล้วผมก็ไม่ได้มานะ แต่ราคาก็มีการทะลุขึ้นมานะครับ มีการขยับขยับปรับขึ้นมาแล้วก็โดนเทคกลับนะครับ
ครับ
ตอนนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ในจุดที่เป็น
ครับ
overbought แล้วนะครับในในเชิงเทคนิคนะ
ครับ
เวลาขึ้นมาแรงๆก็อย่างที่คุยกันเนาะ ต้องระวัง
ครับ
แรงเทคละ คราวนี้เดี๋ยวตอนนี้มีปัจจัยข่าวอะไรบ้างหรือทิศทางเป็นยังไงบ้างครับน้องแชมป์
ครับผมก็ราคาทองคำนะครับหลังจากที่พุ่งขึ้นมาก็รับข่าวที่เฟดตึงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็
อืม
ย้ำว่าจะต้องมีการลดดอกเบี้ยแน่ๆภายในปีนี้นะครับก็ล่าสุดที่เขาพูดคือสามครั้งเป็นอย่างน้อยแต่ของจริงจะเป็นงั้นหรือเปล่าไม่รู้ทีนี้เรามาย้อนดูประวัติการลดดอกเบี้ยสามครั้งล่าสุดกันมาก่อนนะฮะก็จะเห็นว่าทุกครั้งอ่ะ นับตั้งแต่วันวันที่ศูนย์เลยนะวันแรกที่ประกาศลดดอกเบี้ยปุ๊บทองก็เอ่อ average หลังจากนั้นอ่ะเอาตีตีสักว่าร้อยร้อยถึงร้อยห้าสิบวันก็แล้วกันนะครับจะเห็นว่ามันขึ้นมาทุกครั้งเลยนับจากวันแรกที่ลดดอกเบี้ยแต่ระหว่างทางมันก็เนี่ยมียึกยักยึกยักขึ้นลงขึ้นลงบ้างนะครับแต่โดย
อืม
average แล้วทั้งสามครั้งถ้าดูเส้นสีน้ำเงิน เอ่อยาวไปหนึ่งปีคือสามร้อยวันไปเออนั่นแหละก็ส่วนใหญ่ขึ้นมาหมดนะครับจะมีแบบจังหวะที่โดนเทคตกกลับลงมาต่ำกว่าวันแรกบ้างนะครับในช่วงปีสองพันเจ็ดนั่นก็คือเอ่อประมาณปีสองพันเอ่อสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามตอนนั้นที่เขาทำ คิว ที กันนะครับตอนนั้นทองก็อาจจะขึ้นได้ไม่เยอะแต่จะเห็นว่าหลังจากประกาศลดดอกเบี้ยแล้วอ่ะโดย
อืม
เอ่อ average โดยค่าเฉลี่ยมันจะขึ้นเสมอนะครับเพราะการลดดอกเบี้ยมันคือการดูดเงินออกจากระบบไปไปพักไว้ในรูปของพันธบัตรเท่านั้นเองซึ่งวันใดวันหนึ่งไอ้เงินก้อนนี้มันก็ต้อง หลุดออกมานะครับเมื่ออยู่ดีๆเงินมันในระบบมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือมันมีแนวโน้มว่า ขึ้นไม่เพิ่มได้ไม่จำกัดอ่ะเออคือเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไอ้ที่เป็นเออเขาเรียกว่าเงินเงิน fiat ใช่ไหมเอออย่างเราก็เงินบาทเงินเงินดอลลาร์อะไรต่างๆเนี่ยมันมันคือการตกลงกันระหว่างประชาชนกับรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลเนี่ย กำหนดให้กระดาษแผ่นนี้สามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับซึ่งมันพิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆอ่ะมันมีไม่จำกัดอ่ะดังนั้นไม่ว่าเอ่อระยะยาวอ่ะระยะสั้นมันจะขึ้นลงยังไงก็ตามแต่ระยะยาวมันด้อยค่าลงไปเรื่อยๆแน่ๆดังนั้นทองคำที่มีอยู่จำกัดอ่ะมันก็ต้องมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับคือมันต้องเอาไอ้เงินกระดาษที่พิมพ์มาไม่จำกัดมันมันใช้เยอะขึ้นเพื่อแลกทองคำที่มีอย่างจำกัดนั่นเองนะฮะดังนั้น เอ่อหลังจากนี้ถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริงทองคำระยะยาวก็คงขึ้นแหละนะครับแต่มันขึ้นมารับขาแล้วคุณจะเห็นว่าระหว่างทางอ่ะเนี่ยจากจากวันที่ศูนย์อ่ะ ไปจนถึงขึ้นเนี่ยคือโดย average มันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อผ่านไปห้าร้อยวันแต่ระหว่างทางมันจะเห็นคุณจะเห็นจังหวะการสวิงขึ้นลง เยอะมากนะครับบางบางครั้งเนี่ยอย่างอย่างปีสองพันเจ็ดเนี่ยโอ้โหพุ่งขึ้นไปถึงสี่สิบแล้วตกกลับมา เท่าเท่าวันที่ศูนย์ใหม่นะครับแล้วก็ดีกลับขึ้นมาใหม่จะเห็นว่ามันมีจังหวะสวิงอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นโอกาสในการเข้าเก็งกำไรได้แล้วก็มีโอกาสที่เราจะต้อง manage เงินดีๆอ่ะเออที่จะเข้ามากินความผันผวนตรงนี้นะครับ
อือฮึ
โอเคส่วนอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็เฟดบอกแล้วว่าภายในปีนี้มีลดแน่ก็แปลว่าไอเนี้ยพีคแล้วล่ะนะครับทีนี้ที่เหลือเราก็ต้องมาดูเงินเฟ้อกันว่ามันจะลดจริงหรือเปล่าคือเดี๋ยววันศุกร์นี้จะมีตัว
อืม
พี ซี อี ซึ่งไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่ inflation กราฟกราฟนี้นะแต่มันก็เป็นเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งที่เฟดเขาเอ่อให้ความสนใจนะครับว่ามันจะลดลงไหมถ้าเงินเฟ้อลดลงจริงอ่ะก็ ทองคำอาจจะมีการกระชากกลับขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็ได้เพราะเฟดลดดอกเบี้ยแน่ๆละนะครับอาจจะลดเร็วขึ้นด้วยนะฮะอันนี้ก็จะทำให้ทองคำมีจังหวะกระตกขึ้นมานะครับแต่ถ้า ไม่ใช่นะครับทองคำก็อาจจะหลุดโลที่เราเก็งกันอยู่แถวสองหนึ่งห้าศูนย์นะถ้าถ้าผมจะไม่ผิดเดี๋ยวไปดูกราฟก็จะเห็นนะฮะก็อ่ะใช่มันอันนี้เป็นกราฟ day นะครับมันจะถ้าหลุดสองหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยมันจะกลายเป็น neckline แล้วตรงนี้มันจะกลายเป็น double top นะครับแล้วก็แบบปักลงมาเลยเป็น double top ที่สวยด้วยนะเพราะหัวหัวเนี่ยมันเข็มสูงขนาดเนี้ยนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับคืนวันศุกร์นี้ว่าจะ เอ่อยืนอยู่ไหมสองหนึ่งห้าศูนย์นะครับถ้ายืนไม่อยู่ก็อาจจะกลับลงมาเนี่ยอย่างน้อยๆก็ สองพันหนึ่งร้อย เลยก็ได้นะครับแต่ถ้ายืนอยู่ก็อาจจะแกว่งเป็นสามเหลี่ยมเหมือนลักษณะอย่างเงี้ยต่อไปจนกว่าจะมีประเด็นใหม่ขึ้นมาแล้วค่อยกระชากกลับขึ้นไปได้อีกนะครับ โอเคส่วนค่าเงินอันนี้มันก็จะกระทบกับดอลลาร์โดยตรงนะครับซึ่งอันนี้อันนี้ค่อนข้าง ต่างจากชุดที่ผ่านมาเออชุดที่ผ่านมาพอมีข่าวลดดอกเบี้ยเงินมันจะไหลออกจากตลาดหุ้นสหรัฐแต่ตอนเนี้ยพอดีว่ามันมีเสริมว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งโดยเฉพาะตัวเลข จี ดี พี ที่จะประกาศในวันพฤหัสวันวันคืนวันพรุ่งนี้นะครับถ้ามันยังออกมาดีเนี่ยนั่นหมายความว่า ธนาคารกลางจะหรือเฟดเนี่ยต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับคือมันเป็นท่าปกติของธนาคารกลางทุกแห่งนะเวลาเขาต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจเขาก็ต้องลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อลดต้นทุนของภาคธุรกิจในการกู้ยืมต่างๆแล้วก็ลดแรงจูงใจในการเอาเงินไปไปไปฝากอะนะครับเพื่อกินดอกเบี้ยดังนั้นเงินมันก็เลยไหลกลับสหรัฐใหม่นะครับเพราะเขาคิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะโตก็ไหลเข้าไปทำอะไรไปซื้ออะไรไปซื้อหุ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าไปไปเปิดกราฟหุ้นมาดาวโจนส์ all time high แบบกระจุยกระจายเลยนะครับก็อันนี้จะเป็นแรงกดดันราคาทองคำไม่ให้ขึ้นได้เยอะนักหลังจากนี้นะครับ โอเคแต่ทองคำแท่งเก้าห้าบ้านเราอ่ะอันนี้ภาพต่างออกไปนะครับของเขาปรับฐานมาของเราพุ่งกระฉูดโป๊ะไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเงินบาทเราอ่อนค่าอยู่นะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐยิ่งยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐว่า แบงก์แบงก์ชาติของอเมริกาหรือเฟดเนี่ยเขาจะกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐและนั่นหมายความว่าเงินทุนมันจะเริ่มไหลเข้าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดอลลาร์ก็ต้องแข็งแล้วเพราะถ้าคุณซื้อหุ้นสหรัฐคุณก็ต้องใช้เงินดอลลาร์ของสหรัฐในการซื้อนะอันนี้ก็อาจจะทำให้ ตีว่า อย่างที่เราพูดมาตลอดทอง spot ลงเท่าไหร่เราจะลงน้อยกว่าอย่างน้อยครึ่งหนึ่งไม่ไม่เคยเกินกว่านี้เลย <laughs> แล้วพอ spot ไม่ต้องทำ new high แค่กลับมาที่เก่าเราก็ไปแล้วนะครับอันนี้ก็ยังเล่นน่าซื้อเหมือนเดิมย่อมาก็ทยอยเก็บสะสมนะครับหรือมีกำไรก็ชักทุนออกให้หมดอ่ะให้เหลือไว้แต่กำไรก็พอนะครับแล้วรอมันย่อมาถึงแนวรับสำคัญสำคัญอ่ะคือต้องอิงจาก spot นะแล้วก็เราค่อยไปซื้อกลับเข้ามาใหม่นะครับก็ต้องเล่นท่านี้ไปเรื่อยๆแล้วล่ะนะครับ ส่วนประเด็นข่าวอ่ะก็อย่างที่บอกไปคืนวันพรุ่งนี้ทุ่มครึ่งจะมีตัวเลข จี ดี พี สหรัฐนะครับถ้าออกมายังยังดีอยู่นะครับก็ ดอลลาร์อาจจะแข็งทองแต่ทองทองทองจะยังไม่ลงนะครับเพราะนั่นหมายความว่าเฟดเขาจะลดอัตราดอกเบี้ยแน่นอนนะฮะอาจจะมีกระตกกระชากกลับขึ้นมาแล้วก็วันศุกร์นี้ก็จะมีตัว พี ซี อี ซึ่งก็คือเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่ต้องตามดูถ้ามันลดลงจริงก็แปลว่าเฟดลดดอกเบี้ยแน่ๆทองก็อาจจะมีจังหวะกระชากไม้ทำกำไรสั้นๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่มันคงขึ้นไปไหนได้ไม่เยอะนะครับเพราะมันมีดอลลาร์ที่แข็งกดอยู่ดังนั้นมันจะเป็นในลักษณะแบบ side sideway เป็นเป็นสามเหลี่ยมอ่ะเออเหมือนชุดก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นโอกาสในการเล่นเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบได้นะครับ
อืมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข่าวกันนิดนึงนะครับเออเรามาดูกราฟกันนิดนึงนะ คือตอนนี้ข่าวอ่ะ เดี๋ยวผมพูดภาพรวมก่อน ราคาทองคำนะในบ้านเรามันจะไม่ค่อยลง
อ่า อ่า
นะ คือราคาทองคำโลกเนี่ย มีมันถามว่าสูงมันมันย่อไหมก็มีย่อบ้างแหละเนาะแต่ว่ามันยืนยังก็ยังคงยืนสูงอยู่จากที่น้องแชมป์ก็พูดทุกวันนะนะ
ครับ
ว่ามันมันมีปริมาณเงินที่อัดเข้าไปเยอะ
ครับ
และการที่อยู่ดีจะมาลดดอกเบี้ยแล้วก็เออมันก็ยิ่งแบบยังไงดีอะคือคือก่อนหน้านี้ขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหม
ใช่
เงินก็ไม่ได้ออกจากแบบตลาดทองเลยนะเพราะมันไหลเข้ามาเยอะเออ
ครับ ครับ
และตลาดหุ้นก็ดันไม่ดีนะครับทั่วโลกเลย ตอนเนี้ยผมเห็นอยู่อย่างเดียวเลยนะ ว่าทองอ่ะจะกลับมาลงได้เยอะๆอ่ะ มันต้องมีสินทรัพย์ที่อะไรดีกว่าทองนะครับ
ครับ
ตอนนี้หุ้นมันยังไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะฉะนั้นผมว่าเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยต้องดีก่อนนะจีนอะไรพวกนี้ต้องดีก่อน
ครับ ครับ
ตอนนี้มันไม่ดีสักอย่างเลย
ครับ
ประเทศจีนเนี่ย คนจีนเนี่ยนะครับ หุ้นเนี่ยเขาตกเยอะเลยนะ อันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะหลายตกหลายปีแล้วด้วย
ครับ ครับ
และถ้าคุณรู้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะประเทศจีนนี่คือเป็นประเทศที่ซื้อทองกระจุยกระจายมากตอนนี้ทำให้ทองเนี่ยแทบจะขาดตลาดไปในโลกเลยนะ
ครับ
นะนำเข้าทองเยอะมากก็ซื้อทองเยอะมากพรีเมียมนี่แพงกระฉูดเลย
ครับ
นะครับทำให้เอ่อต้องบอกว่า มันยังแสดงให้เห็นว่ากำลังซื้อจากประเทศยักษ์ใหญ่พวกนี้มันยังเยอะอยู่
ครับ
มันทำให้ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับในตัวของ spot ยิ่งมา ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งก็น้องแชมป์ว่ายังไงมั่งก็ก็มีสิทธิ์ที่จะลดอะไรเงี้ยปีหน้าปีปีนี้ปีนี้นะปีนี้นะก็มีสิทธิ์ที่จะลด
ปีนี้ปีนี้น่าน่าจะเออ
ซึ่งมันจะยิ่งพยุงราคาทองคำไม่ให้ลง
ครับ
ลึกมาก ผมคิดว่าระยะสั้นนะในพูดในเชิงของแบบ ระยะสั้นก่อนผมคิดว่าโอเคข่าวมาเป็นบวกกับทองแหละ
ครับ
ทองก็คงไม่ค่อยลงมากในรวมๆนะ แม้จะมี take profit มาบ้างแต่ว่าไม่ได้ลงเยอะอะมาดูกราฟกันเนาะคือที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าราคาตอนนี้มัน
ครับ
peak อยู่ ข่าวเนี่ยมันเป็นบวก
ครับ
ข่าวเนี่ยบวกนะ ข่าวเนี่ยบวกจริงๆทองมันขึ้นมารอแล้วนะครับ
ครับ
ที่เรื่องลดดอกเบี้ยนะครับแต่นะแต่เวลาขึ้นทุกครั้งทำไมมันอย่างเงี้ยตลอดเลย
ครับ
มีอีหางหางเนี่ยนะครับ คือราคาทองคำเวลาขึ้นเนี่ย แต่ว่า indicator เนี่ยมันลง indicator คือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยนี่ราย daily นะรายวันนะครับ
ครับ
มันลงนะฮะ นะเราเราต้องระวังละนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ราคาขึ้นอยู่นะผมคิดว่าขึ้นอีกนะ ผมคิดว่าย่อมากระเด็บขึ้นอีกอย่างเงี้ย แต่ทุกครั้งที่มันขึ้นเนี่ยตัวนี้มันจะไหลลงมาเรื่อยๆ เมื่อใดก็ตามที่มันลงมาเยอะมากพอเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ index ของเขาต่ำห้าสิบ ลงมาแล้ว ตัวนี้ต้องระวังการ take แรงๆนะครับ จะลงนี้เลยนะ ลงเงี้ยนะครับ ลงกลับลงมา
ครับ
นะ แต่ก็ ก็อย่างที่น้องแชมป์บอกแล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย ไม่หลุด สองพัน นะครับผมคิดว่ามันอันนี้คือเต็มที่นะของของของปีนี้กลางปีนี้ก็แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่จะ take ลงมา เอ่อมันโดยรวมๆอ่ะมันยังราคาทองรวมๆก็มันก็ยังขึ้นอยู่นั่นแหละนะครับก็ก็ยังก็ยังไปแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันจะมีจุด take ของมัน
ครับ
เอ่อเวลาจุด take เนี่ยตอนนี้ก็ต้องมาดูแล้ว อ่ะว่าอย่างนี้ควรจะเล่นทางขายเลยหรือเปล่าเราผมก็ยังแนะนำเหมือนเดิมก็ยังเล่นทางซื้อเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาก็ซื้อย่อลงมาก็ซื้อ เอ่อแนวรับนะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในเชิงลึกๆนะว่าแนวรับมาดูกันละว่าแนวรับระยะสั้นเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
นะครับลูกค้าไม่รู้จะทำยังไงแล้วบางทีไม่รู้จะทำไงแล้วซื้อไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับมีช่วงนี้เป็นช่วงที่แปลกนะ
อืม
เอ่อ นักลงทุนจะซื้อทองนะราคาขึ้นขนาดนี้แต่ก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาขายแล้วสุดท้ายก็ต้องซื้อ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ไม่ได้แล้วก็ได้กำไรกันซะด้วยนะครับเพราะเพราะเรทอ่อน
ครับ
คราวนี้จุดที่จะซื้อเนี่ยตอนนี้นะครับก็คงอยู่แถวประมาณห้าสิบแล้วนะครับเป็นแนวรับนะสองหนึ่งห้าศูนย์นะนะครับถ้ามีจังหวะที่มัน
อืม ครับ
โดนข่าวโดนอะไรเงี้ยครับแล้ว take ลงมานะครับก็ซื้อนะครับคือผมมาทำไมถึงให้ซื้อในโซนนี้ เพราะว่าเวลามันขึ้น sharp ขึ้นไปมันมีแนวโน้มจะถูก take มาแบบนี้ตลอด take อย่างนี้เลยนะคือขึ้นแรงปุ๊บมันโดน take เลย
ครับ
นะครับก็เลยไม่อยากให้ไปไล่สูงแล้วโดยเฉพาะเกิน สองพันสองร้อย จริงๆก็ไม่ควรไล่ละ
ครับ
นะครับเพราะมีโอกาสที่จะโดน take ตลอดเลย นะครับแต่ถ้าลงมา สองหนึ่งห้าศูนย์ หรือ สองหนึ่งร้อย เนี่ย ก็ซื้อได้ครับ จริงๆก็ห่างกันไม่กี่ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ กว่าเหรียญ ถ้าถ้าถ้าย่อลงมาเนี่ยผมว่าไหวอยู่นะ
ครับ
ที่จะซื้อแล้วก็ดีขึ้นไปก็ทำกำไร
อืม
เพราะว่าเราเราข่าวดีๆแบบนี้จริงๆมันเหมือนกับเขาจะปล่อยของมามาประมาณนั้นนะเออใช้วิธีการแบบนี้ไปเรื่อยๆก่อน
ครับ
มันจะมีอาจจะมีไม้หนึ่งที่เราอาจจะติดเพราะว่ามันลงมาแรงอะไรก็ช่างมันนะครับแต่เดี๋ยวลงเราก็เก็บแล้วเรามารอซื้อกันด้านล่าง
อืม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามมันอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
เออเราก็ซื้อเก็บเพราะว่ามันยังไม่ลงได้ลึกๆหรอกทองคำถ้ามีข่าวแบบลดอัตราดอกเบี้ยแบบนี้
ครับ
นะครับอันนี้คือเทคนิคโดยรวมเนาะนะครับ strategy โดยรวมโอเค
อืม
เดี๋ยวเบื้องต้นเราก็รอราคาก่อนนะครับ จริงๆแนวรับใหญ่นะสองหนึ่งห้าศูนย์แนวแรกนะ
ครับ
แล้วก็ สองพันหนึ่งร้อย นะครับถ้าลงมาตรงนั้นก็ซัดเลยประมาณนี้
ครับ ครับ
โอเคเบื้องต้นประมาณนี้ครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าก็อัปเดตกันอีกทีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ